ไม่แอนเลยครับอัน <c oughs> นี้เขาทั้งนู้นะนู้นเขาที่พูดอะไรแอถ่ายนะวันนี้ <c oughs> ลูกแอนมามีเด็กคนอื่นมาดูดูดคแล้วคุณถ่ายรูปนะครับสวัสดีครับผมทุกคนอันนี้เราจะไปกวนปลปลนะครับคือเขาเป็นคนที่ชอบเขาเป็นคนที่กลักวกลัวเสียลูกโป่งมากที่มันแตกแรงเดี๋ยวมันจะไปบว,นว,ปว่นจับลูกโป่งข่อยยากสะกหน่

của bố mình sẽ tè, thì tè, quên luôn nó tè luôn nè ui, Sao vậy Hén chẳng khác ai nữa mà